ทาโฟโฟเบีย หมายถึงอาการกลัวว่าจะถูกฝังทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ อาการนี้มีสาเหตุมาจากในสมัยศตวรรษที่ 19 นั้น มีตำนานและเรื่องเล่าถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับการถูกฝังทั้งเป็นอยู่มาก เพราะหมอ คนใกล้ชิด หรือคนในครอบครัวเข้าใจผิดคิดว่าตายไปแล้วจึงเอาไปฝัง ทำให้คนในสมัยก่อนเกิดความกลัวว่าสักวันหนึ่งเมื่อตัวเองอยู่ในสภาวะเหมือนตายไปแล้ว จะมีคนเข้าใจผิดและนำไปฝังทั้งๆที่ยังไม่ตายจริงๆ ซึ่งการที่มีสภาพเหมือนตายแต่ไม่ตายนั้น เกิดจากหลายสาเหตุ เช่น ภาวะไฮโปเทอร์เมีย หรืออุณหภูมิในร่างกายลดต่ำมากกว่าปกติ จนทำให้ระบบการทำงานของร่างกายผิดปกติ และผู้ป่วยหมดสติลง หรืออาการคาตาเลปซี คืออาการที่ผู้ป่วยมีภาวะตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกลดลง จนอยู่ในสภาวะนิ่งไม่เคลื่อนไหว และอาจมีการแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อและการหายใจที่ช้าผิดปกติ จนคล้ายกับว่าผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วเป็นต้น ตัวอย่างที่กล่าวมาทำให้ผู้ป่วยบางรายได้รับการวินิจฉัยว่าตายแล้ว ถ้าหากโชคดีก็อาจฟื้นคืนมาในห้องเก็บศพ แต่ถ้าโชคร้ายกว่านั้นก็อาจฟื้นขึ้นมาในโลงศพที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน หรือเสียชีวิตระหว่างการชันสูตรศพนั่นเอง แม้จะเป็นกรณีที่เกิดไม่บ่อยนัก แต่ความทุกข์ทรมานก่อนตายที่จะเกิดขึ้นจากการถูกฝังทั้งเป็น ทำให้หลายคนหวาดกลัวว่าจะต้องเจอกับสภาพเช่นนั้น บางคนจึงสั่งเสียว่าให้ทำอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้แน่ใจว่าตนเองตายไปแล้วจริงๆก่อนที่จะทำพิธีฝัง เช่น อดีตประธานาธิบดีจอร์จ วอชิงตัน มีคำสั่งให้เฝ้าหลุมศพของเขาไว้เป็นเวลา2วันหลังจากฝังไปแล้ว เผื่อว่าตอนที่ฝังเขาจะยังไม่ตายจริงๆ หรือเอ็ดเวิร์ด บันเวอร์ลินตัน นักการเมืองและนักเขียนชาวอังกฤษ สั่งให้คนใช้ลิ่มตอกหัวใจของเขาหลังจากที่เขาตายไปแล้ว เพื่อให้มั่นใจว่าเขาตายไปจริงๆไม่ฟื้นขึ้นมาอีก ส่วนสิ่งที่จะบ่งบอกได้ว่าคนที่พบในหลุมศพนั้นถูกฝังทั้งๆที่ยังไม่ตายในกรณีที่ศพยังไม่เน่าก็คือ ปลายนิ้วมือของศพจะเต็มไปด้วยเลือด ศพอยู่ในสภาพทุกข์ทรมานจากการขาดอากาศหายใจ หรือความพยายามที่จะออกจากโลง นอกจากนี้ยังสังเกตได้จากรอยขูดขีดในฝาโลงด้านใน จากการตะเกียกตะกายพยายามจะเปิดฝาโลงออกไปอีกด้วย ด้วยเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ในสมัยก่อนจึงมีการค้นหาวิธีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เช่น การสร้างอุปกรณ์สำหรับจิ้มเท้า เพื่อทดสอบปฏิกิริยาของคนที่คิดว่าตายไปแล้ว และการประดิษฐ์โลงศพพิเศษ ที่จะสามารถช่วยชีวิตของคนที่ถูกฝังในกรณีที่ยังไม่เสียชีวิตจริงๆ แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่พบข้อมูลว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะสามารถใช้ได้ผลในความเป็นจริงหรือไม่ ในปัจจุบันนั้น วิทยาการทางการแพทย์ได้พัฒนาขึ้นมามาก ทำให้เหตุการณ์ชวนสยองอย่างการถูกฝังทั้งเป็น หรือวินิจฉัยผิดพลาดว่าตายทั้งๆที่ยังไม่ตายนี้ จึงมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆ